สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้เป็น รอผลนะคะ งวดวันที่ นิดทำตั้งแต่งวดวันที่ 16 เมษายนลงมานะคะ จนถึงงวดที่ผ่านมานะคะ ถึงงวดวันที่ 16 นะคะ 16 นะคะ 16 มิถุนายนนะคะ 787 นะคะ กับ 56 นะคะ เข้านะคะ เข้า 2 ออกหวยออก 272 นะคะ เข้า 2 ตัวเลย เข้า 2 2 2 2 เลยนะคะ ที่ 3 นะคะ 27218 นะคะ เราทำสูตรได้ 7890 นะคะ หวยออก 57914 นะคะ หวยออก 79 79 เข้า 2 ตัวนะคะ งวดที่ 3 57914 นะคะ 57914 สูตรออกมา 7890 นะคะ หวยออก 97245 นะคะ เข้า 9 กับ 7 นะคะ 2 ตัว นะคะ ตัวที่ 3 นะคะ 97245 97245 นะคะ เราทำได้ 0123 นะคะ หวยออก 86117 นะคะ เข้า 1 ตัวนะคะ เข้าเลข 1 นะคะ 1 ล่าง 1 บนเลยนะคะ ทีนี้ 86117 นะคะ เราทำสูตรได้ 6789 ตอนนี้รอผลนะคะว่า งวดประจำวันที่ 1 จะออกอะไร นะคะ แต่ดิฉันมั่นใจว่าเข้าชัวร์ค่ะ 6 7 8 9 เข้าชัวร์ไม่ 2 ตัวก็ 1 ตัวนะคะ ยังไง 4 ตัวนี้มาแน่นอนค่ะ อาจจะเป็น 7 8 ก็ได้นะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ที่เคยบอกให้ฟังนะคะ 7 8 7 5 6 เพื่อนๆสังเกตดีๆนะคะ หวยออก 272 เพื่อนเห็นไหมคะ มี 7 ข้างบนมา 1 ตัวเนี่ยเขาเอา 7 ลงมาด้วยเห็นไหม เป็น 3 ตัวล่าง ไอ้3ตัว3ตัว3ตัวท้ายรัฐบาลที่ 1 นะคะ เขาเอา 7 มา 1 ตัว 787 แกดึง 7 มา 1 ตัวนะคะ ก็ออก 272 นะคะ พอ2 2 1 2 272 18 นะคะ หวยออก 579 เขาก็ดึงเลข 7 มาอีก เห็นไหมคะ 272 ดึงมา 1 ตัวก็เป็น 57914 นะคะ ให้สังเกตนะคะ อันนี้ 57914 เขาก็ดึงเลข 9 มาเห็นไหมคะ ดึงมาตัวหนึ่ง ก็เป็น 9 เป็น 97245 นะคะ ให้สังเกตนะคะ ทีนี้ ต่อมา 972 45เราทำได้สูตร0 1 2 3ออก861นะคะ861นะคะออก17เขาก็ดึง7มาอีก1ตัวเห็นไหมคะ3ตัวบนดึง7ออกมาเป็น2ตัวล่าง นะคะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ861กับ17เพื่อนๆคิดว่าเขาจะดึง8หรือดึง6หรือว่าดึง7หรือว่าดึง1คะ แต่ดิฉันมั่นใจน่าจะดึง8ไม่8ก็ดึง6นะคะ ไม่6เนี่ยมีอยู่3ตัวเนี่ย7 8 7 8 6ดิฉันว่ามา1ตัว นะคะรอลุ้นกันนะคะวันที่1ก็ขอให้รวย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 นะคะรอผลนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอให้รวยๆนะคะ